วันเวลาดีๆเหล่านั้น เธอยังคงจำมันได้ไหม
วันที่เคยร่วมทุกข์และสุขจนล้นหัวใจ วันที่เราได้ผ่านมาด้วยกัน
แต่ว่าเวลาที่ผ่านพ้นไป อาจจะทำให้ใจของใครลืมสิ่งนั้น อยากจะมีเพลงเพลงหนึ่งถ่ายทอดเรื่องราวเป็นพันๆให้เธอรู้
ให้ทุกๆครั้งที่ได้ฟังเพลงนี้ก็ขอให้รู้ที่แห่งนี้นั้นยังมีรักอยู่
เคยเป็นยังไงในตอนนี้ขอให้รู้ ว่าเธอไม่มีเปลี่ยนไป
และทุกๆครั้งที่ได้ฟังเพลงนี้ก็ขอให้รู้ที่ตรงนี้ไม่ว่าจะนานเท่าไร เราจะมีกันและกันเป็นหนึ่งในดวงใจตลอดไป ก็เพราะหัวใจเราคู่กัน
วันที่เราไม่เคยย่อท้อ วันที่เราต่างมีความฝัน
และทำทุกๆสิ่ง ด้วยหัวใจเดียวกัน เธอยังคงจำวันได้ใช่ไหม
แต่ว่าเวลาที่ผ่านพ้นไป อาจจะทำให้ใจของใครลืมสิ่งนี้
อยากจะมีเพลงเพลงหนึ่ง บอกเรื่องราวที่ดีๆเตือนให้รู้ ทุกๆครั้งที่ได้ฟังเพลงนี้ก็ขอให้รู้ที่แห่งนี้นั้นยังมีรักอยู่ เคยเป็นยังไงในตอนนี้ขอให้รู้ ว่าจะไม่มีเปลี่ยนไป และทุกๆครั้งที่ได้ฟังเพลงนี้ก็ขอให้รู้ที่ตรงนี้ไม่ว่าจะนานเท่าไร
เราจะมีกันและกันเป็นหนึ่งในดวงใจตลอดไป ก็เพราะหัวใจเราผูกกัน
ให้ทุกๆครั้งที่ได้ฟังเพลงนี้ก็ขอให้รู้ที่แห่งนี้นั้นยังมีรักอยู่ เคยเป็นยังไงในตอนนี้ขอให้รู้ ว่าจะไม่มีเปลี่ยนไป และทุกๆครั้งที่ได้ฟังเพลงนี้ก็ขอให้รู้ที่ตรงนี้ไม่ว่าจะนานเท่าไร
เราจะมีกันและกันเป็นหนึ่งในดวงใจตลอดไป ก็เพราะหัวใจเราผูกกัน เราจะมีกันและกันเป็นหนึ่งในดวงใจตลอดไป ก็เพราะหัวใจเราผูกกัน
ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านอาจารย์วนิดานะคะ แล้วก็สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้ก็เป็นโอกาสที่ได้มาพูดคุยนะคะ แสดงความมุทิตาจิตนะคะ แล้วก็ความเคารพต่ออาจารย์นะคะ ในเนื่องวันที่อาจารย์เกษียณอายุราชการนะคะ ครบ หกสิบ ปีนะคะ ถ้าจำไม่ผิดได้เจออาจารย์วนิดาครั้งแรกในปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า นะคะ ซึ่งอาจารย์มาบรรจุที่นี่นะคะ แล้วก็ตัวเองเป็นนักศึกษาปีที่สี่อยู่ในขณะนั้นนะคะ แล้วก็ได้มีโอกาสเรียนกับอาจารย์แค่ช่วงสั้นๆ ก็คือวิชา Natural Product ถ้าจำไม่ผิดนะคะ แล้วหลังจากนั้นก็ ได้มาทำงานร่วมกับอาจารย์นะคะ แล้วก็ตัวเองก็ไปเรียนต่อ อาจารย์ก็ยังอยู่ที่นี่ แล้วก็มีช่วงหนึ่งก็คืออาจารย์ก็ไปเรียนต่อปริญญาเอกนะคะ แล้วก็ได้มีโอกาสได้ได้ไปเจออาจารย์ ตอนนั้นจบโทนะคะ แล้วไปเจออาจารย์ที่มหาลัยเรดดิ้งนะคะ ที่อังกฤษนะคะ ตอนนั้นก็ไปไป conference แล้วก็ไปได้มีโอกาสไปเยี่ยมเยียนมหาลัยที่ประเทศอังกฤษนะคะ ก็วันนั้นได้เจออาจารย์ ขับรถกับท่านอาจารย์ทวีชัย อาจารย์สรบนะคะ แล้วก็อาจารย์วนิดาเดินอยู่ข้างถนนที่มหาลัยเรดดิ้ง ยังจำติดตาเลยในวันนั้นนะคะ ก็บอกอาจารย์ทวีชัย อาจารย์ขาจอดรถก่อน เพราะว่าอยากทักอาจารย์วนิดานะคะ ก็อาจารย์ทวีชัยบอกอ๋อมีมีอาจารย์จากปัตตานีมาเรียนที่นี่ด้วยนะคะ ก็ก็วันนั้นก็เลยได้ทักทายอาจารย์ข้างถนนนะคะ สั้นๆ และหลังจากนั้นก็อาจารย์ก็กลับมานะคะ ตัวเองก็ไปเรียนต่อนะคะ ซึ่งเป็นช่วงไทม์ไลน์ที่ค่อนข้างจะไม่ค่อยได้เจอกันเยอะมากนะคะ เพราะว่าเป็นช่วงเรียนต่อทั้งคู่ แล้วก็เป็นช่วงที่ตัวเองก็ไปเรียนด้วยนะคะ กลับมาในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด นะคะ ก็ได้กลับมาได้เจออาจารย์เต็มตัวละตอนนี้นะคะ ก็คือมีโอกาสที่ได้ ถามว่าได้ทำงานร่วมกันไหม ถ้าวิชาสอนนี้จะแทบจะไม่ค่อยได้สอนด้วยกันนะคะ แต่ถ้าทำงานใน ร่วมของการพัฒนาหลักสูตรนะคะ ปรับปรุงหลักสูตร ก็ได้ทำงานร่วมกันนะคะ แล้วก็ได้ทำงานในลักษณะของการเรียนการสอนที่ได้เห็นรูปแบบที่อาจารย์จัด เพราะได้แลกเปลี่ยนกันตลอดเรื่อยๆ เนื่องจากอาจารย์เป็นคุณครูมัธยมมาก่อน อาจารย์ก็จะมองมิติการสอนที่ที่ค่อนข้างได้ได้มีมีประสบการณ์ตรงนะคะ แล้วก็มาแลกเปลี่ยน แล้วก็มาใช้ปรับนะคะ ไปด้วยกันเรื่อยๆนะคะ จากที่เราแลกเปลี่ยนนะคะ แล้วเห็นว่าอาจารย์ใช้เทคโนโลยีในการเอามาจัดการเรียนการสอนค่อนข้างเยอะนะคะ ซึ่งอาจารย์เรียนรู้ได้เร็วมากนะคะ ซึ่งซึ่งตัวเราเองเนี่ยด้วยซ้ำไปที่จะต้องเรียนรู้จากอาจารย์นะคะ อีกส่วนหนึ่งก็คืออาจารย์ก็ให้แนวคิดในเรื่องการเรียนการสอนแลกเปลี่ยนกันนะคะ จนวันหนึ่งอาจารย์ก็ได้เข้ามาคุยนะคะ ว่าในแง่ของการเรียนการสอนเนี่ยมันมันมันจัดรูปแบบที่มันเปลี่ยน แล้วอาจารย์ก็ไปช่วยงานคณะนะคะ อาจารย์ก็กลับมาแลกเปลี่ยนด้วยตลอดนะคะ ในระหว่างนั้น ส่วนที่ประทับใจอาจารย์ก็คืออาจารย์เป็นคนตรงนะคะ แล้วก็พูด บอกเลยว่าอาจารย์จริรัตน์ก็คล้ายๆกับท่านนะคะ ซึ่งเราสองคนจะคิดเพื่อการพัฒนาไปข้างหน้า แต่เราพูดตรงไปหน่อย บางครั้งอาจจะไม่ค่อยถูกใจคนอื่นเสียทีเดียวนะคะ ซึ่งอาจารย์วิดาก็จะบ่นตลอดนะคะ ในสิ่งที่อาจารย์พูดอาจารย์ทำนะคะ แล้วก็เข้าใจอาจารย์ตลอดนะคะ อาจจะมีคนที่เข้าใจอาจารย์ค่อนข้างน้อย ต้องยอมรับเลยนะคะ แต่มีอยู่สักกี่คนที่รู้ว่าคนทำงานเบื้องเบื้องหลังนะคะ ที่จะให้คนอื่นสำเร็จอ่ะ มันมีไม่กี่คนหรอกค่ะ ที่ที่ที่จะจะทำในลักษณะอย่างนี้ได้นะคะ เอ่ออีกอันนึงอาจารย์เป็นคนที่ที่มองความถูกต้องไม่ถูกต้องอาจารย์พูดเลยนะคะซึ่งซึ่งหลายครั้งเนี่ย อาอาจจะขอฝากไปยังคนรุ่นใหม่ๆนะคะที่เป็นอาจารย์ การพูดนะคะเป็นการที่ต้องสื่อสารกันเราต้องการจะเห็นการพัฒนานะคะเพื่อจะไปข้างหน้าเราไม่ได้ต้องการเห็นการถอยหลังนะคะเพราะผู้ใหญ่เนี่ยประสบการณ์เขาเยอะนะคะเขาผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านวิกฤตมาหลากหลายรูปแบบนะคะนี่เป็นจุดหนึ่งเนาะที่ที่มองว่าผู้ใหญ่เนี่ยให้ข้อมูลเราไปเนี่ยเราต้องกลับไปฉุกคิดบ้างแล้วล่ะนะคะแล้วก็เป็นคนที่ถามว่าอาจารย์มองผลประโยชน์ตัวเองไหมถ้าในความรู้สึกของตัวเองไม่เลยนะคะเพราะว่าตั้งแต่เป็นอาจารย์มาเนี่ยอาจารย์ก็พยายามทำเรื่องการเรียนการสอนพยายามช่วยนักศึกษา พยายามที่จะให้ความรู้นั่นคือหน้าที่ของครูนะคะแล้วก็เป็นครูที่ถือว่ามีมีจรรยาบรรณของวิชาชีพครูในระดับที่สูงเลยนะคะซึ่งซึ่งคนยุคใหม่นี้อาจจะไม่ได้รู้จักคำว่าจรรยาบรรณของวิชาชีพครูนะคะถึงเป็นอาจารย์มหาลัยก็คือเป็นครู คำว่าอาจารย์กับครูเนี่ยยังให้ความสำคัญกับครูซึ่งอาจารย์ก็จะแทนตัวเองว่าครูตลอด นะคะจะแทนตัวเองว่าครูตลอดนะคะที่ที่เจออาจารย์มานะคะ ก็อีกอันนึงก็คือ ในบั้นปลายของอาจารย์นะคะที่เกษียณอายุนะคะก็อยากให้อาจารย์รักษาสุขภาพนะคะแต่อาจารย์เป็นคนที่รักษาสุขภาพดีอยู่แล้วนะคะออกกำลังกายทุกวันเลยเพราะว่าอาจารย์ผ่านแลบออร์แกนิกมาซึ่งซึ่งเราถือว่าเป็นแลบที่ค่อนข้างจะ มีผลต่อสุขภาพเนาะเพราะฉะนั้นอาจารย์ก็จะดูแลตัวเองดีนะคะแล้วอาจารย์ก็เป็นคนที่ให้โอกาสเหมือนตัวเองก็ได้รับโอกาสจากอาจารย์นะคะในเรื่องของการเรียนการสอนอาจารย์ก็ขับเคลื่อนนะคะอ่าแล้วก็ผ่านไปทางท่านผู้ใหญ่นะคะซึ่งก็ทางมหาลัยก็ได้รับทราบว่า ส่วนตัวนี้ทำอะไรอยู่นะคะก็ได้มีโอกาสได้ไปทำงานนะคะในส่วนของอาทางท่านอาจารย์วันดีและอาจารย์จุฑามาศนะคะนะคะก็ก็เป็นการ ส่วนหนึ่งที่ที่ประทับใจนะคะในสิ่งที่อาจารย์ได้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 พยายาม ช่วยนะคะให้ให้มีโอกาสได้รู้ว่า เรามีโอกาส ในเรื่องของพัฒนาด้านการเรียนการสอนเรื่องสเต็มศึกษานะคะก็ขอบคุณอาจารย์ไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ โอเคค่ะก็คงไม่มีอะไรมากนะคะแล้วก็สิ่งที่สำคัญนะอาจารย์รักษาสุขภาพนะคะแล้วก็ อะไรนะ ได้อยู่ดูแลน้องพีทประสบความสำเร็จในอนาคตนะคะซึ่งซึ่งก็ น้องเจมส์บอนด์ก็จบไปแล้วหนึ่งคนนะคะก็เหลือน้องพีทนะคะก็ก็ฝากความระลึกถึงครอบครัวอาจารย์นะคะขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงแล้วก็ปราศจากโควิดนะคะไปตลอดนะคะค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะสำหรับติ่งนะคะ อาจารย์ก็เปรียบเสมือน คุณครูอีกท่านหนึ่งนะคะ ที่ให้ได้คอยมองดูแล้วก็ ศึกษาวิธีการสอนแล้วก็ วิธีการให้ความรู้แก่นักศึกษานะคะ ติ่งก็ขอขอบคุณอาจารย์เป็นอย่างยิ่งนะคะ ที่ ช่วยดูแลช่วยให้คำแนะนำแล้วก็ มี ความรู้แปลกๆใหม่ๆที่อาจารย์ นำเสนอสอนนักศึกษาแล้วติ่งก็ได้นำมาประยุกต์ใช้ในการทำงานของตัวเองด้วยนะคะ เกษียณแล้วติ่งก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า อาจารย์จะ ได้ทำอย่างอื่น นะคะ มีเวลามากขึ้นกับสิ่งที่อาจารย์อยากทำ นะคะ แล้วก็จะได้อยู่กับครอบครัว มากขึ้นนะคะ ก็ขอให้อาจารย์มีความสุขมากๆนะคะ แล้วก็ขอให้อาจารย์สุขภาพแข็งแรง นะคะ แล้วก็ ขอขอบคุณอีกครั้งนะคะ ที่ช่วย ทำให้ ติ่งได้พัฒนาตัวเองมาจนถึงทุกวันนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ท่านอาจารย์วนิดา ตลอดระยะเวลาที่ได้ร่วมงานกับท่านนะครับ ก็เป็นเวลาประมาณ สิบห้า ปีนะครับ เห็น ความทุ่มเทของท่านอาจารย์ ท่านเสียสละทั้ง เวลานะครับ เสียสละทั้งร่างกายและก็จิตใจ ที่จะทุ่มเทในการสอนลูกศิษย์นะครับ เพื่อให้ลูกศิษย์ได้รับความรู้นะครับ อ่าอีกอีกอย่างนะครับผมผมชอบเวลาทำงานร่วมกับท่านก็คือท่านเป็นคนตรงนะครับ สั่งงานอะไรมาก็รู้สึกว่า เราเข้าใจได้ง่ายนะครับ เวลาทำงานกับท่านแล้วก็รู้สึกว่ามีความสุขนะครับ ท่านยัง ดำรงตำแหน่งเป็นหัวหน้าภาควิชาวิทยาศาสตร์ และก็เป็นรองคณบดีคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี จะเห็นว่า ท่านเป็นคนที่เสียสละเวลานะครับ แล้วก็ ขอขอบคุณ ท่านอาจารย์นะครับ ที่ได้ร่วม สร้างแผนกวิชาเคมีนะครับ ให้มาจนถึงปัจจุบันนะครับ หวังว่าสุดท้ายนี้ ก็ คงอยากให้ท่านได้ กลับไปพักผ่อนกับครอบครัวนะครับ แล้วก็ ให้ท่านดูแลสุขภาพ นะครับ แล้วก็สุดท้ายพวกเราก็คงจะคิดถึงท่านนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวบุภาวงศ์ชนะ เรียนอยู่คณะศึกษาศาสตร์สาขาวิชาเคมีชั้นปีที่ ห้า ค่ะ ในวันนี้นะคะ หนูรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งค่ะ ที่ได้มีโอกาสเป็นตัวแทนของเพื่อนนักศึกษาที่ได้มากล่าวความในใจเนื่องในโอกาสวันสำคัญนั่นก็คือ จากวันวันที่ภาคเพียรสู่วันเกษียณที่ภาคภูมิของท่านอาจารย์ผู้ช่วยศาสตราจารย์วนิดาเจียรกุลประเสริฐค่ะ ตัวหนูเองนะคะ ได้เจออาจารย์ครั้งแรกเมื่อตอนเรียนวิชาเคมีอินทรีย์หนึ่งแล้วก็เคมีอินทรีย์สองค่ะ ครั้งแรกนะคะที่หนูได้เห็นอาจารย์นะคะ หนูรู้สึกว่าอาจารย์เป็นคนที่ต้องใจดีแน่ๆเลยค่ะ แล้วก็อาจารย์เป็นคนนิ่งนะคะ มีสไตล์การแต่งตัวที่ชิลมากนะคะ สบายๆนะคะ และเมื่อได้เรียนกับอาจารย์นะคะ หนูก็มีความรู้สึกว่าอาจารย์มีสไตล์การสอนที่หลากหลายมากๆนะคะ อย่างเช่นการสอนแบบ active learning นะคะ ในรูปแบบของกระบวนการกลุ่มเพื่อนสอนเพื่อนนะคะ และที่สำคัญค่ะ มันจะมีกิจกรรมครั้งหนึ่งนะคะ ที่อาจารย์มอบหมายปฏิกิริยาให้ทุกคน ซึ่งแต่ละคนนะคะจะต้องมีความเข้าใจในปฏิกิริยานั้นก่อนนะคะ เพื่อที่จะอธิบายให้เพื่อนเข้าใจให้ได้ นี่แหละค่ะคือสิ่งที่อาจารย์กำลังจะสอนพวกเรานะคะ ว่าการที่เราจะสอนคนอื่นได้ เราต้องเข้าใจตัวเองก่อนนะคะ ว่าเนื้อหานั้นเราแม่นระดับไหนนะคะ และต่อมานะคะ เมื่อหนูได้เรียนไปเรื่อยๆนะคะ อาจารย์ก็เป็นบุคคลที่เปรียบเสมือนโค้ชนะคะ เป็นครูที่แบบสอนในรูปแบบของ active learning มากๆนะคะ ให้แบบมีการเรียนการสอนแบบจัดนิทรรศการนะคะ ก็คือวนเวียนการนำเสนอไปเรื่อยๆนะคะ และก็มีอยู่ครั้งหนึ่งค่ะ หนูได้ทำแบบฝึกหัดท้ายบทนะคะ แล้วก็เอาไปให้อาจารย์ดูนะคะ แล้วหนูก็ถามอาจารย์ว่าอาจารย์คะ หนูทำถูกไหมคะ อาจารย์ก็หันกลับมาเลยค่ะ แล้วก็ถามว่าแล้วที่เธอทำเนี่ย เธอคิดว่าถูกไหม หนูก็อึ้งไปเลยค่ะ แต่สิ่งที่อาจารย์กำลังสอนหนูนั่นก็คือ การที่ให้เราเนี่ยรู้จักมั่นใจในตัวเองค่ะ ว่าถ้าเกิดเรารู้ว่าเราทำถูก เราก็จงมั่นใจว่ามันถูกนะคะ นี่แหละค่ะคือสิ่งที่อาจารย์กำลังจะบอกว่า ตัวเราเองต้องรู้จักมั่นใจในตัวเอง เพราะมิฉะนั้นคนอื่นใครล่ะที่จะมามั่นใจในตัวเรานะคะ ค่ะและสุดท้ายนะคะ หนูก็ขอกราบขอบพระคุณอาจารย์นะคะ ที่ได้คอยประสิทธิ์ประสาทวิชาให้กับพวกหนูมาตลอด พวกหนูเองนะคะ ในฐานะตัวแทนนะคะ ก็จะน้อมนำคำสอนของอาจารย์นะคะ ไปใช้ในณเวลานี้จนกระทั่งหนูได้ไปทำงานนะคะ ค่ะ แล้วก็หนูก็ขอ อวยพรนะคะ ให้อาจารย์มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะ แล้วก็มีอายุยืนนะคะ เป็นร้อยร้อยปีเลยนะคะ ค่ะ ก็คิดถึงอาจารย์มากเลยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ
ครับอาจารย์
สวัสดีค่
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 ะ
ะ
ะ
ก็พวกเรานะครับ นักศึกษาเคมีอุตสาหกรรมรุ่นที่ สิบห้า เนื่องในวาระอาจารย์วนิดาเกษียณนะครับ ปีนี้พวกเราก็จะมีคำอวยพรเล็กๆน้อยๆให้กับอาจารย์นะครับ
สวัสดีครับผมผมดำรงอาดัมนะครับ อาจารย์จากเคมีอุตสาหกรรมรุ่นสิบห้าครับผม ก็อยากอวยพรอาจารย์นะครับ ให้มีความสุขมากๆนะครับ เอ่อในชีวิตวัยเกษียณขอให้อาจารย์ เอ่อ ใช้ชีวิต บั้นปลายกับลูกหลานให้มีความสุขตลอดไป ขอบคุณสำหรับ ทุกสิ่งทุกอย่างที่คอยบ่มสอนผม เคยอบรมเคยสั่งสอน ทุกสิ่งทุกอย่าง ทุกสิ่งทุกอย่างที่อาจารย์สอนมาก็คือผมได้นำเอาไปใช้จริงหลาย ๆ อย่าง ก็ขอขอบคุณอาจารย์ในทุกๆสิ่งทุกๆอย่างด้วยครับอาจารย์ขอบคุณครับผม
สวัสดีค่ะ อาจารย์วนิดานะคะ หนูทิติมาสุภพันธ์นะคะ เป็นเคมีอุตสาหกรรมรุ่นที่ สิบห้า ค่ะ ในวันเกษียณนี้นะคะ ก็ ยินดีกับอาจารย์นะคะ แล้วก็ต้องขอบคุณอาจารย์ที่มอบความรู้นะคะ ให้พวกหนู ทั้งตัวหนูเองแล้วก็เพื่อนๆมาตลอดนะคะ ก็ขอให้อาจารย์มีความสุขกับ ชีวิตหลังเกษียณนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ อาจารย์วนิดานะคะ หนูสริภาพบินนุ้ยนะคะ เคมีอุตสาหกรรมรุ่นสิบห้านะคะ ก็เพื่อนๆพูดไปเยอะแล้ว ก็คิดว่า เมื่อสถานการณ์ดีขึ้นและอะไรดีขึ้นก็จะได้ไปเยี่ยมเยียนอาจารย์นะคะ ขอให้อาจารย์มีความสุขกับชีวิตหลังเกษียณนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะอาจารย์หนูอุมาพรถังทองนะคะ ก็รู้สึกใจหายมากเลยนะคะ เนี่ยผ่านผ่านไปปุ๊บปั๊บอาจารย์ก็เกษียณแล้วนะคะ ก็เอ่อขอให้อาจารย์นะคะ มีความสุขสุขภาพแข็งแรงในช่วงวัยเกษียณของอาจารย์นะคะ ก็ถ้ามีโอกาสก็อยากจะกลับไปเยี่ยมเยียนนะคะ ก็แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยต้องขอบคุณอาจารย์มากเลยนะคะ ที่อาจารย์เนี่ยได้สั่งสอนนะคะ ก็ถึงแม้ว่าหนูจะไม่ได้เนี่ยตอนนี้ก็คือไม่ได้ทำงานตรงกับสายที่ตัวเองเรียนมา แต่ก็ยังยังจำคำสอนของอาจารย์ได้ในหลาย ๆ เรื่องยังเอาไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ ก็ก็ขอบคุณอาจารย์มาก ๆ เลยค่ะ คิดถึงมาก ๆ นะคะ อาจารย์
คิดถึงครับ
คิดถึงนะคะ
เคมีอุดหกศูนย์ ครับทุกคนสวัสดีอาจารย์หน่อย
อันนี้
ครับก็
ค่ะ
ในช่วงยุคโควิดนะครับ อาจารย์ก็ วันนี้เป็นวันที่อาจารย์ได้เกษียณแล้วก็เป็นภาคภูมิใจของนักศึกษาเคมีหกศูนย์ทุกคนพวกเราก็ตอนนี้ก็อยู่บ้าน บางคนก็ทำงาน แล้วบางคนก็ยัง หาเส้นทางในอนาคตอยู่ ก็พวกเราก็ อยู่ไกลกันก็ตอนนี้ก็เป็นออนไลน์นะครับ อาจารย์ทุกคนก็มีอะไรที่จะฝากบอกถึงอาจารย์เล็กน้อยๆความในใจจากพวกเราเคมีอุดหกศูนย์สัญญาณอาจจะไม่ดีบ้างนะครับอาจารย์แล้วก็หน้าบางคนก็อาจจะดำบ้าง แต่ก็ตัวจริงก็ยังดูดีอยู่เหมือนเดิม เดี๋ยวเรามาเริ่มที่รหัสแรกนะครับอาจารย์
ครับผม เนติพงษ์แก้วพูนนะครับ ก็ ขอให้อาจารย์มีความสุขกับ ชีวิตหลังเกษียณแล้วก็สุขภาพแข็งแรงมากๆครับ
ฉันนางสาววิสิตรินำกำเนิดค่ะ ก็ขอให้อาจารย์มีความสุขมากๆนะคะแล้วก็รักษาสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงแล้วก็อยู่ด้วยกันไปนานๆนะคะ ก็ยังคิดถึงอาจารย์เสมอค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ดิฉันนางสาวสุนิดาสตุงสาลีค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์วนิดานะคะ ที่ให้ความรู้ดีๆค่ะ แล้วก็ในช่วงเป็นนักศึกษาในที่ปรึกษาของอาจารย์นะคะ ก็อยากจะขอขอบคุณอาจารย์ที่ดูแลพวกเรามาอย่างดีค่ะ แล้วก็ หลังจากนี้ก็ขอให้อาจารย์มีสุขภาพแข็งแรง แล้วก็มีความสุขมากๆนะคะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะหนูโสรยาขุนสุทนนะคะ ก็เนื่องในโอกาสวันนี้เป็นวันเกษียณของอาจารย์นะคะ หนูขอให้หลังจากนี้อาจารย์มีอิสระทั้งกายและใจของอาจารย์นะคะ อ่ารักษาสุขภาพตัวด้วยนะคะ ช่วงนี้โรคโควิดกำลังระบาดค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ผมณัฐวัฒน์สว่างอารมณ์นะครับ ก็สำหรับคำอวยพรที่ผมจะฝากถึงอาจารย์วนิดานะครับ ขอให้อาจารย์เป็นคนที่มีสุขภาพแข็งแรงนะครับ แล้วก็ออกวิ่งสม่ำเสมอเพื่อให้มีกำลังกายที่แข็งแรงด้วย แล้วก็กำลังใจที่แข็งแรงนะครับ ก็ขอขอบคุณอาจารย์มากที่ดูแลพวกผมเป็นอย่างดีสำหรับตลอดช่วง สี่ ปีการศึกษา อาจจะมีดื้อซนบ้างอะไรก็ขอโทษอาจารย์ณที่นี้ด้วย แล้วก็ยังคิดถึงอาจารย์เสมอนะครับ อาจารย์ยังพาพวกผมไปเลี้ยงได้ตลอด หรือว่าพวกผมจะพูดเงินกันเลี้ยงอาจารย์ก็ได้หลังจากนี้ โอเค ก็ขอบคุณครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับอาจารย์ผมนายยิตฟานนะครับ ก็อ่าก็ขอให้อาจารย์มีความสุข ก็ขอให้อาจารย์สุขภาพแข็งแรงอ่าแล้วก็ยิ่งช่วงโควิดอะไรแบบนี้ก็ไม่มีอะไรจะ คือเสียโอกาสที่เราแบบจะได้เจอกันอาจารย์ก็อ่ามีแต่ยิ้มหวานๆที่ให้อาจารย์นะครับขอบคุณมากครับอาจารย์ ก็ครับผม
ค่ะ สวัสดีค่ะ หนูนางสาวจุลิพรหลีหมัดนะคะ ก็เพื่อนพูดไปหมดแล้ว <laughs> ก็หนูก็จะบอกว่าขอบคุณอาจารย์นะคะ ที่ให้คำปรึกษากับพวกหนู แบบคอยเตือนคอยสอน แล้วก็คอยให้ข้อคิดให้เราคิดได้อะค่ะ <laughs> แบบอะไรที่ไม่ดีอะไรแบบเนี้ยค่ะ ก็ขอให้อาจารย์สุขภาพแข็งแรงนะคะ เป็นสาวสวยสองพันปีนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อฮาดิระนะคะ ก็ขอให้อาจารย์สุขภาพแข็งแรง ตลอดระยะเวลาสี่ปีที่ดูแลพวกหนูอาจารย์ดูแลดีมากเลยค่ะ แบบคอยตามพวกหนูคอยกระตุ้นพวกหนูให้แบบรู้จักการเติบโตการเป็นผู้ใหญ่การเก็บข้อมูลข่าวสารอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ช่วงนี้ก็โควิดละระบาดเยอะมากก็ขอให้อาจารย์ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
ได้ค่ะอาจารย์